สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับ KruNok หรือ ครูคชาพร ฉันทประเสริฐวุฒิอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 การบวกที่ผลบวกไม่เกิน 100 เรื่องการบวกจำนวนสองหลักกับสองหลักที่ผลบวกไม่เกิน 100 ไม่มีการทดนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้น เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอธิบายการหาผลบวกของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักที่ผลบวกไม่เกิน 100 ไม่มีการทดได้ และนักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักที่ผลบวกไม่เกิน 100 ไม่มีการทดได้ถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปศึกษาหาความรู้จากคลิปที่คุณครูเตรียมมาพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหาผลบวกของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลัก ที่ผลบวกไม่เกิน100ไม่มีการทด เมื่อเช้าคุณแม่ไปตลาดและได้ไปซื้อแครอทในราคา30 บาท แล้วก็ผักกาดขาวในราคา20 บาทมา อยากทราบว่าคุณแม่จ่ายค่าแครอทแล้วก็ผักกาดขาวไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนำ30 รวมกับ 20 เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ 30 บวกกับ 20 เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันนับต่อจาก 30 ไป 20 โดยนับทีละ 10 ไป 2 ครั้งจะได้ 40 50 ดังนั้นแม่จ่ายค่าแครอทแล้วก็ผักกาดขาวเป็นเงินทั้งหมด 50 บาท สังเกตจำนวนในตารางร้อยจะพบว่าจำนวนจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ1และจำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ1และจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10 ครูมีกระจาดอะไรวางอยู่ด้านหน้าครับ ใช่เลยครับ เป็นกระจาดฝาขวดน้ำนั่นเอง ฝั่งนี้เป็นฝาสีส้ม ซึ่งมีจำนวนอยู่ 50 ฝา แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝาขวดสีชมพู ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 30 ฝา ถ้าครูนำกระจาดฝาขวดทั้งสองกระจาดนี้มาเทรวมกัน ครูจะมีจำนวนฝาขวดน้ำทั้งหมดกี่ฝาครับ หาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากเลยครับนำ50 รวมกับ 30 แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับนำ50 บวกกับ 30 เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมหาผลบวกกันแล้ว เรามาช่วยกันนับต่อจาก 50 ไปทีละ 10 3 ครั้ง จะได้ 60 70 80 ดังนั้นมีฝาทั้งหมด 80 ฝา เอาละครับ มาดูในข้อนี้บ้างครับ ถ้าครูมีฝาสีชมพูอยู่ 28 ฝา แล้วก็ฝาสีส้มอยู่ 40 ฝา ถ้าครูนำมารวมกัน ครูจะมีฝาทั้งหมดกี่ฝาครับนักเรียน จะหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนำ28 บวกกับ 40 ซึ่งเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 28 บวกกับ 40 เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมหาผลบวกกันแล้ว เรามานับต่อจาก 28 ทีละ 10 ไป 4 ครั้ง จะได้ 38 48 58 68 ดังนั้นมีฝาทั้งหมด 68 ฝา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน งั้นมาดูในข้อถัดไปกันเลยครับ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้กับข้อที่ผ่านมาจำนวน2จำนวนที่นำมาบวกกันเหมือนกันเลย แค่สลับที่ตัวตั้งกับตัวบวก ผลบวกจะยังคงเท่าเดิมหรือเปล่านะ เอาละมาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ มาครับ นับต่อจาก 40 ทีละ 10 ไป 2 ครั้งจะได้ 50 60 จาก 60 นับต่อทีละ 1 ไปอีก 8 ครั้งจะได้ 61 62 63 64 65 66 67 68 ดังนั้น 40 บวกกับ 28 เท่ากับ 68 สังเกต 28 บวกกับ 40 และ 40 บวกกับ 28 ได้ผลบวกเท่ากัน ดังนั้นจำนวน2จำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กัน ผลบวกยังคงเท่าเดิม 23 บวกกับ 30 ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนับต่อ เราจะใช้วิธีอะไรแทนการนับต่อดีนะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ 23 แสดงด้วยแผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่เลย 2 10 กับ 3 หน่วย เก่งมากครับ และ 30 แสดงด้วยแผ่นตาราง 10 ได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ 30 จะสังเกตเห็นว่า 23 สามารถแยกส่วนย่อยเป็น 20 กับ 3 มาพิจารณาขั้นที่ 1 โดยดูแผ่นตาราง 10 กันก่อนเลยครับ 20 บวกกับ 30 ได้ 50 ถัดมาขั้นที่ 2 นำ 50 บวกกับ 3 ได้ 53 ดังนั้น 23 บวกกับ 30 เท่ากับ 53 นักเรียนจะเห็นได้ว่า นอกจากการหาผลบวกโดยวิธีการนับต่อ เรายังสามารถใช้ความสัมพันธ์ส่วนย่อย ส่วนรวมในการหาผลบวกได้ด้วยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ งั้นมาช่วยกันหาผลบวกของ 34 กับ 25 34 แสดงด้วยแผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่ครับ 30 กับ 4 หน่วย เก่งมากครับ แล้ว 25 แสดงด้วยแผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่เลย 2 10 กับ 5 หน่วย เก่งมากครับ จะสังเกตว่า 34 สามารถแยกส่วนย่อยเป็น 30 กับ 4 และจะสังเกตเห็นว่า 25 สามารถแยกส่วนย่อยเป็น 20 กับ 5 ดังนั้นการหาผลบวกของ 34 บวกกับ 25 ทำได้โดย ขั้นที่ 1 นำ 4 บวกกับ 5 ได้ 9 ขั้นที่ 2 นำ 30 บวกกับ 20 ได้ 50 ขั้นที่ 3 50 บวกกับ 9 ได้ 59 ดังนั้น 34 บวกกับ 25 มีผลบวกเป็น 59 ถัดมาเรามาลองตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนนะครับ ข้อที่ 1 50 บวกกับ 25 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาละมาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ มาครับ มานับต่อจาก 50 ทีละ 10 ไป 2 ครั้ง จะได้ 60 70 จาก 70 นับต่อทีละ 1 ไปอีก 5 ครั้ง จะได้ 71 72 73 74 75
ถัดมามาดูข้อที่ 2 กันครับ 63 บวกกับ 30 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาละมาช่วยกันหาผลบวกกันเลยครับ มาครับ มาเริ่มนับต่อจาก 63 ไปอีก 30 จะได้ 73 83 93
เอาละมาดูในข้อที่ 3 กันต่อเลยครับ 24 บวกกับ 24 เท่ากับเท่าไหร่ การหาผลบวกของ 24 บวกกับ 24 ทำได้โดย ขั้นที่ 1 นำ 4 บวกกับ 4 ได้ 8 ขั้นที่ 2 นำ 20 บวกกับ 20 ได้ 40 ขั้นที่ 3 40 บวกกับ 8 ได้ 48 ดังนั้น 24 บวกกับ 24 มีผลบวกเป็น 48 เอาละมาดูในข้อที่ 4 กันต่อครับ 46 บวกกับ 33 เท่ากับ 79 การหาผลบวกของ 46 บวกกับ 33 ทำได้โดย ขั้นที่ 1 นำ 6 บวกกับ 3 ได้ 9 ขั้นที่ 2 นำ 40 บวกกับ 30 ได้ 70 ขั้นที่ 3 70 บวกกับ 9 ได้ 79 ดังนั้น 46 บวกกับ 33 มีผลบวกเป็น 79 สรุปว่าการหาผลบวกของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลัก อาจใช้การนับต่อหรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม เพื่อจะทำให้เรานั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้น เจอกันใหม่ในวันต่อไป สวัสดีครับ
หลังจากดูคลิปจบแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดและทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ